กระทู้ถามที่3นะครับ ท่านชวลิตครับ ท่านมีสิทธิ์ถาม10 นาทีภายใน3คำถามนะครับถามได้เลยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายชวลิตวิเชียสุด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กระผมได้ยื่นกระทู้ถามสดต่อท่านรองนายกรัฐมนตรี ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิม อยู่บำรุง เพื่อตรวจสอบการบริหารงบประมาณในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่น่าเชื่อว่า เรื่อง โครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน จำนวน 396 แห่ง จะเป็นข่าวคราวปรากฏในสื่อมวลชน หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันก็มีการยื่นกระทู้ถามสด ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ถึง2 ครั้ง ในระยะเวลาอันไล่เลี่ยกัน วันนี้กระทู้นี้ก็เป็นกระทู้ที่สอง ที่ต่อเนื่องกันมา แสดงว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน อยู่ในความสนใจ ของสื่อมวลชน ผมจำเป็นจะต้อง สอบถามกระทู้ถามสด เพราะก็ผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับในสถานการณ์จริง อยู่สองสถานะ และไม่เคยปรากฏเป็นข่าวในสื่อมวลชน ในสถานะ แรกที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า ก็ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี 2552 ได้แสดงความเห็นพร้อมกับเพื่อนกรรมาธิการสนับสนุนการจัดสรรงบประมาณให้กับสตช.เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของทางราชการและประชาชน ได้แสดงความเห็นให้สตช.แยกการประมูลเป็นรายภาค อย่ารวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลาง โดยมีเหตุผล2ประการก็ท่านประธาน ประการแรกเพื่อความรวดเร็วของโครงการ เป็นประโยชน์ต่อทางราชการและประชาชน แต่ประการสำคัญเป็นประการที่2ครับท่านประธาน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้ประกอบการรับจ้างทำงานในพื้นที่เนี่ยในแต่ละจังหวัดได้ดำเนินการ ก็จะเกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ นี่ที่ได้แสดงไว้ อภิปรายไว้เป็นหลักฐาน ในสถานะที่สองก็ผมเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ ติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานขึ้นมาพอดี ท่านประธานเจริญจันทร์โกมล เป็นประธานคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณในขณะนั้น ท่านเจริญจันโกมลได้ติดตามการบริหารงบประมาณ งบโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจ 396 แห่งอย่างเข้มข้น โดยในวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคม 2553 ท่านได้เชิญผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการ กระผมขออนุญาตท่านประธานอ่านประเด็นที่ท่านประธานเจริญได้ถามผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังนี้ วันนั้น ประชุมวันพฤหัสที่ 4 มีนาคม ท่านเจริญได้ถามประเด็นมีอยู่ว่า มีสองนายพลตำรวจ มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณ และรับกันว่า ให้จัดซื้อจัดจ้างกระจายออกไป แต่ปรากฏว่าวันนี้จะเอามารวมแล้วก็ประมูลที่ส่วนกลาง ตอนเช้าได้ถามผอ.รุจิราจากสำนักงบประมาณว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เขาบอกว่าจริงตำรวจรับปากจริง ผู้แทนจากสตช.ยศพลตำรวจโทผมขออนุญาตไม่เอ่ยนาม ได้มาชี้แจงต่อท่านเจริญจันทร์โกมลประธานคณะกรรมาธิการขณะนั้นว่า จากการตรวจสอบเอกสารพอรับไปตรงนั้น ก็รีบนำเรียนท่านผบ.ตร.ท่านก็ไปดำเนินการขออนุมัติเพื่อจะสร้างสถานีตำรวจโดยกระจาย9ภาค แล้วก็ทราบว่าได้อนุมัติในหลักการ จากนั้นท่านเจริญจันทร์โกมลประธานกรรมาธิการก็ได้สรุปเพื่อบันทึกในรายงานการประชุมไว้เป็นหลักฐาน นี่คือสิ่งที่ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงว่าท่านเจริญเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่ ผม นำข้อเท็จจริงในกรรมาธิการ ทั้งกรรมาธิการวิสามัญและกรรมาธิการสามัญ มานำเรียนต่อที่ประชุม ก็เพื่อให้เห็นว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยได้ตรวจสอบ และให้คำเสนอแนะต่อฝ่ายประจำ ในการใช้จ่ายงบประมาณ ก็ผมมั่นใจว่าฝ่ายประจำ ไม่กล้าบิดพลิ้วต่อคำมั่นที่ให้ไว้ต่อฝ่ายนิติบัญญัติ การเปลี่ยนแปลงหลักการในวิธีการประมูลเป็นเรื่องผิดปกติ ที่น่าจะมีเจตนาพิเศษ ที่วิญญูชนอาจคาดการได้ว่า จะ นำไปใช้ประโยชน์เพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ สิ่งที่ผมอยากจะสอบถามท่านรองนายกรัฐมนตรีว่า จากการสอบสวนข้อเท็จจริงจนถึงขณะนี้ ประจักษ์พยานเห็นชัดเจน ภาพความเสียหายปรากฏทั่วประเทศจากเหนือจดใต้ ถามว่า ใครจะต้องรับผิดชอบบ้างทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายประจำ รับผิดชอบอย่างไร และรับผิดชอบเมื่อไหร่ขอถามเป็นคำถามแรก
เชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบัญชีรายชื่อ รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับ นับแต่พระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมอบหมายผมทำหน้าที่ ท่านไม่เคยมาก้าวก่าย ผมใช้ดุลพินิจตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างถี่ถ้วน เรื่องนี้ครับมันผิดปกติตั้งแต่แรก แต่เดิมนะฝ่ายการเมืองอนุมัติ รายภาค9ภาค โดยข้อเสนอของพลตำรวจโทพงศพัศ พงษ์เจริญ ผู้ช่วยบล.11ผ่าน พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณผบ.ตร.ในขณะนั้น คุณเพียวพันธ์ดามาพงศ์ไม่เกี่ยววิเชียรพจน์โพสีไม่เกี่ยว อดุลแสงสิงแก้วไม่เกี่ยว แต่พอผ่านไป6เดือน จากมิถุนา52มาเป็น30พฤศจิกา52ฝ่ายการเมืองโดยรองนายก ได้อนุมัติใหม่ ให้เหมา รายเดียว แล้วก็ไปเปิดประมูลใครจะทุจริตคิดมิชอบเขาจะสอบสวนกันต่อไป ถามว่า396โรงพักโดยอนุมัติตั้งแต่ที่26มีนา54ต้องเสร็จ17มีนา55ข้อเท็จจริงมันจะสลับหรือโยกย้ายเครื่องมืออุปกรณ์การก่อสร้างชุดเดียวกันกระจายไปตามที่ก่อสร้างต่างๆทั่วประเทศไม่ได้หรอกครับ มันมีสมมติฐานเนี่ยที่ไม่บริสุทธิ์ ตอนผมเรียนกฎหมายอาญาภาคหนึ่ง ท่านอาจารย์ดร.หยุดแสงอุทัย ได้เขียนไว้ในอาญาภาคหนึ่งเล่มปกน้ำตาล ถึงไม่มีเจตนาทุจริตแต่อาจารย์หยุดบอกว่ามีเถยยจิตเป็นโจร มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะบริษัทเดียวสร้าง396แห่ง ต่อที่ท่านนายอำเภอดีเด่นของประเทศถามเนี่ยผมตอบได้เลย คนรับผิดชอบหนึ่งฝ่ายการเมือง ส่วนใครต้องรับผิดชอบหรือไม่ ก็จะมีการสอบสวนกันต่อไป สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าใครมาเกี่ยวข้องแล้วผิดผมดำเนินการทันที ผมไม่ใช่ปาบุญจินนะแต่ผมไม่มีอุ้มคนทำผิดส่วนที่สาม ถ้าข้อเท็จจริงฟังได้ว่า บริษัทรู้แล้วว่าสร้างไม่เสร็จก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องแจ้งความดำเนินคดีและหากฝ่ายการเมือง มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวพระราชบัญญัติหัว มาตรา 11 มาตรา 13 ก็ดำเนินคดีครับเรียนนายอำเภอสบายใจไม่มีรูปหน้าปัดจมูกตรงไปตรงมาผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกไม่ผิดคือไม่ผิดถ้าผิดต้องดำเนินคดีเร็วๆนี้ครับไม่นานนะ เขาดำเนินการแน่และถ้าใครไม่ดำเนินการ ผมลงมือเอง และถ้าผมผิดเอาด้วย ถ้าทำไมขยายเวลา3ทอดสมัยร้อยเอกเฉลิมมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้เสียหายก็แจ้งความผมได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านประธานนะเมื่อกี้มีข่าวด่วนมานิดนะ เขาบอกว่า วันนี้คนดูเยอะทางข่าว เขาบอกให้ผมประกาศต่อหน้าท่านประธานนิดหนึ่ง มันมีไอ้บริษัทอุบาท ไปตั้ง ดูดทรายที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ผู้บัญชาการภาค 9ผู้บังคับการสงขลาผู้กำกับเทพาถ้าฟังผมชี้แจงคนร้องมาแล้วไปจับด้วยขอบคุณครับ
เชิญท่านชวลิตต่อครับคำถามที่สอง
เรียนท่านประธานครับ ในประเด็นที่สอง ก็ผมจะมีประเด็นที่เกี่ยวกับวิธีการ ในการประมูล ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุปี 2549 ได้กำหนดไว้ชัดเจน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆรู้ดีว่าเมื่อกฎหมายงบประมาณผ่านสภา ผู้มีอำนาจ ในการที่จะ กำหนดวิธีการจัดซื้อจัดจ้างนั้นคือหัวหน้าส่วนราชการนั้นๆในที่นี้ก็คือผบ.ตร.ในขณะเดียวกัน หากการอนุมัติ เงินงบประมาณเกินวงเงิน ที่ระเบียบกำหนด เช่นเกิน100 ล้านบาทเนี่ยก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรี แต่ผมอยากจะให้แยกกันระหว่างวิธีการ จัดซื้อจัดจ้าง กับการอนุมัติวงเงิน การจัดซื้อจัดจ้างวิธีการตรงนี้ เป็นอำนาจหน้าที่ของผบ.ตร.โดยแท้ แต่จากการตรวจสอบข้อมูล ทำไม 9 มิถุนายน 52 รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ให้ความเห็นชอบ เป็นรายภาค จริงๆตรงนี้เป็นเรื่องของผบ.ตร.หลังจากนั้น 24 มิถุนาผบ.ตร.ได้แต่งตั้งคณะกรรมการร่างขอบเขตของงาน TOR 2 กันยาสตช.นำร่าง TOR และเอกสารการประกวดราคาเผยแพร่ในเว็บไซต์ แต่ 20 พฤศจิกา 52 กลับตาลปัตรกับ รองนายกรัฐมนตรีคนเดียวกันกลับอนุมัติ จากหลักการเดิมที่เคยอนุมัติไว้ เปลี่ยนเป็นให้กองโยธาธิการเป็นหน่วยจัดจ้างก่อสร้างอาคารทุกอาคารรวมกันในครั้งเดียว ประเด็นของผมก็คือว่า ผมเห็นว่าในส่วนอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีอำนาจอนุมัติวงเงินเกิน100 ล้าน แต่การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยท่านไม่อาจที่จะก้าวล่วงไป ถึงประเด็นนั้นได้ ประเด็นคำถามของผมในประเด็นนี้ก็คือว่า จากการที่ฝ่ายบริหารเห็นชอบหรืออนุมัติวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นการดำเนินการเกินอำนาจหน้าที่หรือไม่อย่างไรในฐานะฝ่ายบริหารท่านจะดำเนินการเพื่อหาผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างไร
เชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงบัญชีรายชื่อรองนายกรัฐมนตรี ผมไม่กล้าฟันธงฮะ ว่าที่ใครทำไว้ผิดหรือถูก เพราะว่า ผมไม่ใช่พนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบสำนวนคดีคือ DSI คดีนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษซึ่งผมเป็นประธาน เพราะพระราชบัญญัติแนบท้าย อำนาจ DSI ถ้าความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติหัวประมูลเข้าทันที DSI ทำงานได้ ส่วนฉ้อโกงตามปยามาตรา341เนี่ย ถือว่าเป็นความผิดส่วนตัวไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษมอบคดี ให้ DSI ดำเนินการ ถ้าเมื่อถามว่าต้องมีคนรับผิดชอบต้องมีครับ ส่วนใครจะรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องดูที่ข้อเท็จจริง พยานเอกสารและพยานวัตถุ วันหนึ่งเนี่ย หากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาเห็นว่ามันเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาอาจจะมาบอกก็ได้ ว่าไอ้ครั้งแรกอะ9 ภาคดีแล้ว ตอนหลัง มาภาคเดียวเนี่ยรายเดียวเพราะอะไร เพราะว่าเขามีความกดดันเขามีความอัดอั้น เขาจึงมาบอกความจริง มีคนมาเล่าให้ผมฟัง ผมไม่เชื่อนะ แต่ไม่บอกประธานก็ไม่ได้เพราะผมเป็นสมาชิกของท่านประธาน เขาบอกที่มันตึงตังตึงตังรีบร้อนเนี่ย เพราะจะเบิกก่อน 15% ได้ไป800 กว่าล้าน แล้วก็ไปเบี้ยบ้านรายทางใครได้บ้างใครไม่ได้ผมไม่ทราบ พอเงิน800 กว่าล้านได้ไปต้องไปเสียเบี้ยบ้านรายทางก็ไม่มีเงินไปลงทุน บริษัทไหนพอมีตังค์หน่อยก็ลงได้บริษัทไหนที่ไม่มีเขาเอาไปหมดแล้ว ก็ปล่อยสร้างเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยตกข้างเสาโดเดโดเดดังที่เห็นเมื่อไม่ได้สร้างงวดต่อไปก็มาเบิกเงินไม่ได้ในงวด2งวด3ปัญหามีเท่านี้ครับแล้วเรื่องนี้ผมว่าไม่เงียบหาย และหนึ่งในนั้นผมก็ไม่ยอม ผมย้ำอีกครั้งนะโครงการนี้มันดี ไม่ใช่ไม่ดี ถ้าลายภาคก็จบแล้ว มันมายุ่งมีปัญหาเพราะว่ามันลายเดียวจึงเกิดปัญหาเรียนกันในอำเภออีกครั้งฮะผมไม่มีซ้ำเติมอะไรดีผมบอกดี แต่ที่มันยุ่งเนี่ยไอ้9 ภาคก็จบแล้วท่านประธาน ตอนนี้มาเหลือภาคเดียวก็เลยยุ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำได้ มันต้องมีการกระจายไอ้นี่กระจุก เพราะจะเอา 15% ก่อนไง เรียนในอำเภอสบายใจได้ต้องดำเนินการโดยเคร่งครัดใครผิดก็ติดคุกขอบคุณครับ
เชิญคำถามสุดท้ายครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ในประเด็นสุดท้าย ที่ผมจะสอบถามทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีก็คือ บังเอิญ ในปีงบประมาณ 2555 ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณอีกครั้งหนึ่ง กรรมาธิการหลายท่านได้ติดตามเรื่องนี้ และมีข้อมูลที่พบเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ก็คือ ทราบว่า ในหนังสือค้ำประกันสัญญานั้น ธนาคาร ที่ค้ำประกันสัญญา โครงการนี้คือธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับท่านประธาน ปกติธนาคารออมสินเนี่ย จะไม่ให้หรือจะไม่ให้ เกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันสัญญาในโครงการที่อาจมีความเสี่ยงต่อทางธุรกิจ และก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ธนาคารออมสินนั้น เงินส่วนใหญ่ รับจากลูกหลานพี่น้องเยาวชนที่ฝากคนละ50 บาท100 บาท200 บาท ดังนั้น ธนาคารออมสินเนี่ยผมมีข้อสังเกต ว่าเป็นธนาคารของรัฐ การที่มาค้ำประกันโครงการสัญญาเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจในขณะนั้นหรือไม่อย่างไรเนี่ย วินยูชน คงคาดการได้ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ว่าโครงการนี้ มีการเบิกจ่ายเงินล่วงหน้า 15% เป็นเงิน887 ล้าน2แสนบาท เบิกจ่ายเงินค่างวดงานไปแล้ว656 ล้าน2แสนบาท รวมเป็นเงินเบิกจ่ายไปแล้ว 1,533 ล้านบาท แต่การส่งมอบงานนะครับ ผู้รับจ้างเข้าดำเนินการก่อสร้าง280 แห่ง อีก116 แห่งยังไม่มีการดำเนินการและยังไม่มีแห่งใดที่สร้างแล้วเสร็จ นี่คือสิ่งที่กระผมเป็นห่วง ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น ในส่วนของ ราชการก็ดี ประชาชนก็ดีที่เสียหายจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านประเมินคิดเป็นค่าเสียหาย จากการสอบสวนไว้บ้างแล้วหรือยังใครรับผิดชอบแค่ไหนอย่างไร และในกรณีของหนังสือค้ำประกันสัญญาธนาคารออมสิน ถึงแม้จะเป็นเรื่องไกลตัวห่างตัวท่าน แต่หากเกินความเสียหายขึ้น ในอนาคตธนาคารออมสินเสียหายตรงเนี้ย มันจะไปเกี่ยวพันกับผู้ที่เกี่ยวข้องมีการสอบสวนไปถึงไหมว่าใครจะรับผิดชอบตรงนี้บ้างมากน้อยแค่ไหนเพียงใด
เชิญท่านรองนายกครับ
ท่านประธานที่เคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงบัญชีรายชื่อเพื่อไทย รองนายกรัฐมนตรีกราบเรียนท่านนายอำเภอนะครับว่าเรื่องนี้ ดีไอก็ไปสอบแล้ว เส้นทางการเงินเนี่ยชัดเจน เดี๋ยวผมจะพูดข้อความนิดหน่อยเสื้อแดงอย่าประท้วงผม เพราะผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2538
เดี๋ยวนะท่านประท้วงใช่ไหมครับเชิญครับ
ท่านที่เคารพผมนายสาธิต ปิตุเตชะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ คือพฤติกรรมแบบนี้นี่เกิดขึ้นหลายครั้งในสภาแห่งนี้นะครับครั้งที่แล้วผมก็ประท้วง ประเด็นที่ผมประท้วงก็คือตามข้อบังคับข้อที่143 ก็คือกระทู้ถามเนี่ยต้องไม่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ ความเห็นถามไม่ได้ครับ ข้อกฎหมายถามไม่ได้ อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องประเด็นคำถามที่ซ้ำกับกระทู้ถาม ซึ่งมีผู้เสนอมาก่อน ถึงแม้คำถามในกระทู้นี้เนี่ยจะอาจจะดูแตกต่าง แต่เนื้อหาสาระและคำตอบเนี่ยจงใจว่าเป็นประเด็นเดียวกันกับกระทู้เมื่อสักครู่ที่ท่านสิริโชคถามไป เจตนาก็ชัดเจนครับ ถามกันเองตอบกันเองเพื่อดิสเครดิต
คืออย่างเงี้ย
ท่านประธานจะทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเอาประเด็นท่านก่อนผมจะได้วินิจฉัย
3 ประเด็นฮะ
นะ เชิญครับ
ตามข้อ143
ครับเดี๋ยวท่านนั่งลงผมจะได้วินิจฉัยนะ
ครับ หนึ่งเป็นความเห็น ถามกระทู้นี่ถามไม่ได้ นะครับสองก็คือว่าเป็นคำถามที่มีประเด็นซ้ำกับที่ตั้งกระทู้ไปแล้วนะครับ ประธานวินิจฉัยด้วยนะครับและวินิจฉัยด้วยความเป็นกลางอย่าให้สภาแห่งนี้มันเสื่อมศรัทธาต่อพี่น้องประชาชนครับ
คือ ในคำถามที่3เนี่ยนะครับ ท่านผู้ถามเนี่ยได้อธิบายข้อเท็จจริงก่อนว่า ในการทำสัญญา ในเรื่องการก่อสร้างโรงพักเนี่ยนะครับ จะต้องมีการออกหนังสือมาวางค้ำประกันสัญญา นะครับท่านก็อธิบายว่าการออกหนังสือค้ำประกันเนี่ยเป็นหนังสือจากธนาคารออมสิน นะฮะซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยที่ท่านอธิบายข้อเท็จจริงปรากฏว่าไม่เคยมีในลักษณะที่จะออกหนังสือค้ำประกันอย่างนี้ นะครับ ท่านก็อธิบายต่อว่า หากว่าทางรัฐบาลเนี่ยฟังข้อเท็จจริงนะครับว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ท่านลำดับมาทั้งหมดเนี่ย นะ แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้นะครับมีการแอดวานซ์ไปหรือเบิกเงินไป 15% เนี่ย เมื่อไม่สามารถที่จะดำเนินการตามสัญญาได้เนี่ย โดยสัญญาเนี่ยนะฮะข้อเท็จจริงฟังได้เลยว่าธนาคารออมสินต้องชดใช้ให้กับรัฐบาล นะครับทีนี้ท่านผู้ถามเนี่ยจึงถามว่าไอ้ลักษณะข้อเท็จจริงอย่างนี้เนี่ยท่าน ได้ดำเนินการหรือยังได้สืบสวนหรือยังนะครับ เนี่ยที่คำถามท่านถามคำถามสุดท้ายคือเรื่องนี้ฉะนั้นจึงไม่เป็นการซ้ำนะครับประเด็นเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ออกความเห็นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ประเด็นข้อกฎหมาย นะครับ ผมวินิจฉัยอย่างนี้นะครับเชิญนั่ง
ไม่ท่านประธานนะท่านประธานฟังเหมือนท่านประธานฟังเหมือนที่ผมฟังไหมครับเมื่อสักครู่ผมก็จะว่าไปเปิดเทปได้นะครับว่าเขาถามว่าท่านรองนายกเห็นว่ายังไงมัน จะเสียหายท่านเห็นว่าอย่างไรนะครับอันเนี้ย ตรงกับข้อทักท้วงของผม ส่วนประเด็นว่าคำถามซ้ำผมพูดถึงกระทู้ทั้งกระทู้เลยครับว่ากระทู้ที่ถามมาทั้ง3คำถามมันซ้ำกับกระทู้เมื่อสักครู่ที่ถามไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นประธานต้องวินิจฉัยสองเรื่องนี้แต่ว่าถ้าท่านประธานไปไล่มาเพื่อให้เข้าข้อวินิจฉัยท่านประธาน ก็คงจะเป็นอย่างที่ท่านประธานว่าแต่ที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันมีสองเรื่องที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วก็ เป็นการผิดข้อบังคับข้อที่143
ฮะ อย่างนี้ครับผมได้วิจัยไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้ตอบก็จะจบแล้วนะครับเชิญนะในคำถามสุดท้ายเรื่องธนาคารออมสินที่ออกหนังสือค้ำประกันที่เขาจะท่านจะดำเนินการยังไงครับเชิญ
ท่านประธานที่เคารพ เรื่องนี้ผมทราบว่าทางดีไอได้ไปสอบแล้ว ก็รู้เส้นทางการเงิน ผมไม่ใช่ตำรวจอดีตตำรวจ ผมไม่ใช่อัยการผมไม่ใช่ศาลผมจะไปชี้ว่าใครผิดใครถูกไม่ได้ แต่ข้อเท็จจริงอย่างนี้ก็ต้องว่ากันไปท่านประธานคงจำได้ปี 238 ผมอภิปรายในสภา เรื่องสปก 4-01 ผมบอกว่าหลักฐานอย่างนี้ไม่ต้องบอกว่าใครผิดถูกเปรียบเสมือนว่า วิ่งราวกลางวัน ใส่เสื้อแดงแขวนกระดิ่ง มันปิดไม่ได้หรอกครับก็ต้องว่ากันไปผมไม่กล้าบอกแล้วครับว่าใครผิดใครถูกแต่กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปผมเรียนท่านนายอำเภอว่า ข้อมูลที่นายอำเภอมีเนี่ยท่านนายอำเภอจะกรุณา เอาไปให้ DSI ก็จะเป็นประโยชน์ไอ้ส่วนเนี้ยผมไม่มีและผมไม่อยากลงไปยุ่ง เพราะมันชัดที่มันยุ่งเนี่ยมีประเด็นเดียว จากลายภาคมันเหลือลายเดียว จึงเกิดปัญหาที่ผมบอกว่าใส่เสื้อแดงไม่เกี่ยวกับเสื้อแดงนะเดี๋ยวมาประท้วงผม เดี๋ยวจ่าประสิทธิ์มาประท้วง
ครับเอาละผมว่าพอแล้วนะ
ไม่ได้เกี่ยว ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมว่าพอแล้วนะครับเอาเฉพาะในประเด็นนะจบแล้วนะครับเชิญนะเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพผมสาธิตปิตุเตชะนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ ก็เนื้อหาที่ถามกับคำตอบมันตรงกันนะครับ ตรงกับคำตอบที่พูดเมื่อสักครู่เหมือนท่องมาเหมือนนกแก้วอะ
คืออย่างนี้ครับท่านสาธิตครับ
ผมนิดเดียวฮะคือมันไหนๆก็จบแล้ว
เดี๋ยวนะ ครับ
ผมฝากท่านประธานว่าพฤติกรรมแบบนี้ท่านประธานต้องวินิจฉัยก่อนที่บรรจุ ระเบียบวาระกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไปให้เป็นไปตาม ระเบียบข้อบังคับแต่อย่ามีเจตนาแอบแฝงลักษณะอวยกันมาถามกันเอง
ครับ
แล้วก็ตอบไปกระทบดิสเครดิตคนอื่นอย่างนี้มันไม่เหมาะ
เอาละผมคืออย่างเงี้ย การวินิจฉัยกระทู้สดนี่นะครับท่านรองสองเป็นผู้พิจารณานะครับ แล้วก็ ส่วนประเด็นในเรื่องของคำถามเนี่ยนะครับคือคำตอบเนี่ยจะยังไม่รู้หรอกต้องให้มีถามก่อน นะครับส่วนท่านจะตอบยังไงก็สุดแล้วแต่ฝ่ายบริหารเข้าไปแต่ ทางประธานเองเนี่ยจะต้องยึดถือข้อ143เนี่ยเป็นหลักนะครับฉะนั้นเมื่อผมได้วิจัยแล้วก็ถือว่ายุตินะครับนะผมจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ผมก็ฝากท่านประธานครับ
แล้วข้อสังเกตก็แนะนำท่านเดี๋ยวผมจะรับไปปรึกษากับท่านรองสองทีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับเพื่อภาพรวมของสภาเราครับท่านประธานนะแล้วฝากไปยังท่านรองนายกด้วยว่า
เข้าใจครับ
ผมเห็นท่านตอบกระทู้ในลักษณะว่าเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเรื่องนี้เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับไม่ใช่พูดตีกินทางการเมืองสุดท้ายไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหมือนเดิมนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ
ครับ